สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นิสัยที่แท้จริง เบิร์ด เพื่อนสมัยเรียน เผยนิสัยที่แท้จริง เบิร์ด แฟนแตงโม หลังได้ใจคนทั้งประเทศ จากกรณีเอ ศุภชัยและอ้ำพัชราภา เป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีอาลัยแตงโมนิดา ถูกจัดขึ้นที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม หกห้า เริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ต่อมาโมอามีนา เปิดเผยว่า เบิร์ด แฟนแตงโม ยังอยู่ในอาการโศกเศร้า โดยได้เตรียมแหวนและดอกไม้ในกล่อง ก่อนจะนั่งมองแหวนวงดังกล่าวแล้วร้องไห้ออกมา แหวนนี้เป็นแหวนแต่งงานที่เบิร์ดตั้งใจนำมาให้แตงโม เพราะแตงโมเคยบอกว่าอยากได้ จึงสั่งทำมาเป็นพิเศษ และเพิ่งได้รับแหวน โดยเบิร์ดบอกกับโมอามีนาว่าเราแต่งงานแล้วนะ ล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าเบิร์ดชื่อจริงเทคนิค เป็นเพื่อนสมัยมัธยม เรียนโรงเรียนสารสิทธิพิทยาลัย อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เป็นเด็กประจำด้วยกัน เคยหัวเราะสนุกด้วยกัน ในวัยนั้น ถึงว่าทำไมหน้าคุ้นจัง ดูข่าวทีไรก็อดคิดถึงไม่ได้ว่าทำไมคล้าย ก็คงคิดไม่ถึง เพราะไม่ได้เจอกัน ยี่สิบ ปีเห็นจะได้ วันนี้รู้แล้วสงสารมาก เรื่องแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลย เพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ เบิร์ด เด็กแนว นอกจากนี้ยังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กอีกราย ซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเรียนของเบิร์ด โพสต์ข้อความแสดงความรู้สึกถึงเจ้าตัวด้วยเช่นกัน สงสารเพื่อนสุดใจ ยี่สิบ กว่าปีที่ไม่ได้ติดต่อกันเลยหลังจากเรียนจบ และมาได้ยินข่าวการสูญเสียของแฟนเพื่อน ทำให้เห็นเพื่อนอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เพื่อนที่เคยรู้จักความนอบน้อมเวลาคุยกับคนอื่น มือกุมมือ เหมือนเดิมเลย แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือ เพื่อนที่สูญเสียรอยยิ้มกับความเฮฮาไป และใบหน้าของเพื่อนที่เคยมีแต่รอยยิ้ม มีแต่คราบน้ำตา ที่เราช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้ แต่ก็หวังว่าคนรอบข้างของเพื่อนจะโอบกอดและรับฟังเพื่อน ให้เพื่อนได้ก้าวเดินต่อไป เบิร์ด เทคนิค ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ